สวัสดีเพื่อนๆชาว Dek-D ทุกคนค่ะ กัปตันเอ๋ยแบรนด์ Admission Reality ปี 4 นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ที่เห็นนี่คือหน้าดำมากเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับจากการไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆมาค่ะ ตอนนี้ก็เสียงก็ไม่มีนะคะ ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ ได้ไปหัวหินมา แล้วก็ได้ไปเล่นน้ำทะเลทางน้ำตก แล้วก็ได้แวะเที่ยวอีกมากมายเลยนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ เพื่อนๆม.6 คนไหนที่แบบว่าอยากใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเยอะๆนะคะ ก่อนจะจากกันแล้วจริงๆก็ลองหาที่เที่ยวที่แบบไปต่างจังหวัดเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่ามีข่าวมาเยอะมากว่า O-NET จะออกแล้ว ตอนนี้เอ๋ยก็ได้แต่นั่งแบบตั้งตารอจริงๆ ก็คือนั่งดูตลอดว่าเมื่อไหร่จะออกจะออกจะออก แต่ก็คือ ก็คงแบบ 25 มีนาตามที่เขาบอกค่ะ ก็คงไม่เร็วไปกว่านี้หรอกนะคะ O-NET โรงเรียนก็อยากจะถามอาจารย์เหมือนกัน แต่ก็เห็นดูในกระแสนะที่บอกว่าจะมาตั้งแต่ 20 มีนาแล้ว ก็แบบว่ายังไม่ลงสักทีก็เลยขี้เกียจรอนะคะ ก็ได้แต่แบบว่า 25 ก็ 25 ก็คงทำอะไรเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับคะแนนเนอะมันยังไม่ออกยังไงทุกคนก็ มีความหวังไว้ก่อนว่าคะแนนเราทุกคนจะดีนะคะ ก็ขอให้คะแนนออกมาเป็นที่พึงพอใจกับทุกคนค่ะ สู้ตายค่ะ บ๊ายบาย